สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูนะคะในระดับชั้นป สอง วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแบบเรียนเล่มเดิมนะคะ นี่เล่มนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าวันนี้ครูปูมีอะไรมาสอนบ้างนะคะ วันนี้นะคะครูปูมีแบบทดสอบหรือคำถามทั้งหมด สี่ ข้อนะคะแต่เป็นการทบทวนนะคะในการเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่านักเรียนจำได้หรือไม่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านมีอะไร นะคะ สิ่งแรกใช้กวาดพื้นไม้พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็น ไม้กวาดอะไรคะที่เราใช้ในการกวาดพื้นไม้พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ใครจำได้บ้างคะ เอ มีใครจำได้ไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เฉลย ไม้กวาดดอกหญ้านะคะไม้กวาดดอกหญ้าเราจะใช้สำหรับกวาดพื้นไม้พื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ต่อมาค่ะ ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนะคะ ใช้ไม้กวาดอะไรคะในการกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยไอ ใครจำได้บ้างคะ สิ่งนั้นก็คือ ไม้กวาดทางมะพร้าวค่ะ มีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงที่กวาดรวมกันไปทิ้งถังขยะค่ะ อะไรเอ่ย คิดออกหรือยัง คำตอบที่ได้คือ ที่ตักผงนะคะ ที่ตักผงหรือที่ตักขยะนั่นเอง ต่อมาคำถามสุดท้ายค่ะ ใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้านนะคะเราใช้สิ่งใด รองรับขยะประเภทต่างๆคะ นักเรียนน่าจะคิดออกแล้วนะคะสิ่งนั้นก็คือ ถังขยะนั่นเองนะคะ นี่ก็คือในส่วนของการเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการล้าง จานชาม ถ้วย ช้อนส้อม และการล้างแก้วน้ำกันค่ะ เรามาทบทวนการล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อม ขั้นตอนที่หนึ่งใช้ช้อนกวาดเศษอาหารออกจากจานชามถ้วยลงในถังขยะ ขั้นตอนที่สองล้างจานชามถ้วยและช้อนส้อมในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สามผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย แต่ถ้ามีถ้วยจานชามช้อนส้อมจำนวนมาก เราก็ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาด ผสมลงในอ่างล้างหรือในกะละมังก็ได้ ขั้นตอนที่สี่ใช้แผ่นขัดชุบน้ำยาล้างจาน ขัดถูจานชามถ้วยช้อนส้อม ทั้งภายนอกภายในด้านหน้าด้านหลังเช็ดให้สะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ล้างจานชามถ้วยช้อนส้อมในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งหรือจนกว่าจะหมดฟอง ขั้นตอนที่หกผึ่งหรือเช็ดจานชามถ้วยและช้อนส้อม เช็ดให้แห้งนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เก็บจานชามถ้วยเข้าตู้ หรือวางในตะกร้าโปร่งนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดคลุมไว้เพื่อป้องกันแมลงหรือฝุ่นละออง ส่วนช้อนส้อมนั้นเก็บในที่เก็บหรือบางบ้านอาจจะมีกล่องสำหรับเก็บช้อนส้อมก็ได้ ส่วนแก้วน้ำนั้นเราจะสู่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือล้างแก้วน้ำในน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สองผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย แต่ถ้ามีจำนวนแก้ว จำนวนมากเลยนะคะ เราก็ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในอ่างล้างหรือในกะละมัง ส่วนขั้นตอนที่สามใช้ฟองน้ำนะคะ ขัดถูแก้วทั้งด้านนอกด้านใน อย่าลืมถูที่ปากแก้วด้วยนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สี่ล้างแก้วน้ำในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งหรือจนกว่าจะหมดฟอง ขั้นตอนที่ห้า ผึ่งหรือเช็ดแก้วน้ำนะคะ เช็ดให้แห้งนะคะ ส่วนขั้นตอนที่หกเก็บแก้วน้ำนะคะ ไว้ที่คว่ำแก้ว หรือวางไว้ในตะกร้าโปร่ง แล้วใช้ผ้าสะอาดนะคะ คลุมเพื่อป้องกันแมลงและฝุ่นละอองค่ะ นักเรียนอยู่ชั้นป สอง แล้วนะคะ นักเรียนแต่งกายเองหรือไม่ หรือแต่งตัวเองไหมนะคะ อยู่ชั้นป สอง นักเรียนแต่งตัวเองได้แล้วหรือยังนะคะ จะได้เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ ถ้านักเรียนแต่งตัวเองนะคะ เรามาเรียนในส่วนของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ เรื่องที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ ก็คือการแต่งตัวไปโรงเรียน และการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ การจัดวางการเก็บเสื้อผ้าและรองเท้า เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของการแต่งตัวไปโรงเรียนกันค่ะ ในหนึ่งวันนั้นเราสวมใส่เสื้อผ้าหลายชุดมากใช่ไหมคะ บางคนชุดนอน ชุดอยู่บ้าน ชุดนักเรียน ชุดกีฬา ซึ่งการสวมใส่ชุดเหล่านี้นะคะ เราต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับโอกาส สถานที่และกิจกรรมที่ทำด้วยนะคะ ชุดแรกนี่ก็จะเป็นในส่วนของชุดนักเรียนสำหรับสวมใส่ไปโรงเรียน และชุดต่อมานะคะ ชุดกีฬาใช้สวมใส่เล่นกีฬานะคะ ของเด็กผู้ชายเป็นชุดอะไรคะ ฟุตบอลใช่ไหมคะ ส่วนผู้หญิงทำอะไรเอ่ย เป็นชุดว่ายน้ำ เรามาดูในส่วนของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนเป็นชุดที่ต้องสวมใส่ไปโรงเรียนนะคะ แต่งตัวด้วยชุดนักเรียนตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ ก็คือนักเรียนทุกคนจะต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ สิ่งแรกของนักเรียนชายก็คือ รองเท้านะคะ สิ่งที่สองของนักเรียนชายก็คือถุงเท้า กางเกง เข็มขัด เสื้อนักเรียนชายนะคะ นี่คือเครื่องแต่งตัวชุดนักเรียนชายนะคะ ดูสิคะว่ามีอุปกรณ์ครบไหมคะของนักเรียนชาย เดี๋ยวเราไปดูของนักเรียนหญิงกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เสื้อผ้าและเครื่องแต่งตัวของนักเรียนหญิงนะคะ ก็จะมีในส่วนของเสื้อนักเรียนหญิง กระโปรงนักเรียนหญิง ถุงเท้า รองเท้า ถ้าเป็นโรงเรียนเราหรือโรงเรียน LERDPANYA ของเรา ขาดสิ่งไหนคะนักเรียนหญิง คิดออกไหมคะว่านักเรียนหญิงต้องมีอะไรอีกหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างก็คือโบใช่ไหมคะ นี่ที่ใส่ตรงนี้นะคะอ่าเป็นโบนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียน LERDPANYA ของเด็กผู้หญิง และระเบียบของเราก็คือผมเป็นยังไงคะ ถ้าผมสั้นอ่าก็ติดกิ๊บให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องมัดผมไม่ต้องผูกผม แต่ถ้าผมยาว นักเรียนถักเปียแล้วก็ผูกโบนะคะ ด้วยสีขาว สีน้ำเงิน หรือสีดำนะคะ ที่เป็นโบผูกผมนะคะ นักเรียนก็จะดูเรียบร้อย น่ารักสวยงามค่ะ มาดูขั้นตอนของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะต้องสวมใส่ชุดชั้นในก่อน นักเรียนหญิงใส่เสื้อกล้ามนะคะ เมื่อเราสวมใส่ชุดชั้นในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สวมเสื้อ นี่สวมเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ ติดกระดุมให้เรียบร้อยด้วย ขั้นตอนที่สามก็คือ นักเรียนชายสวมกางเกง แล้วนำชายเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงด้วยนะคะ และคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนหญิง สวมกระโปรงให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือหวีผมและตรวจความเรียบร้อยของตัวเองนะคะ ขั้นตอนที่ห้า สวมถุงเท้า รองเท้านะคะ แล้วก็ผู้ชายอย่าลืมผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนที่จะออกจากบ้าน ส่วนของประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองนะคะ หนึ่งก็คือ ฝึกการช่วยเหลือตนเองนะคะ เป็นการฝึกการช่วยเหลือตัวเราเองด้วย สอง เกิดความภาคภูมิใจนะคะ เมื่อเราช่วยเหลือตนเองได้ด้วยนะคะ สามก็คือแบ่งเบาภาระของพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัว ส่วนข้อสี่นี้ก็คือผู้พบเห็นใช่ไหมคะ ชื่นชมที่นักเรียนแต่งตัวได้ด้วยตนเอง และก็แต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่แปด เล่มนี้เลยนะคะ นักเรียนโยงเส้นภาพ ชื่อวัสดุอุปกรณ์และวิธีการใช้งานให้สัมพันธ์กันนะคะ ก็จะมีรูปภาพให้นะคะ ทั้งหมดสี่รูป และก็จะมีชื่อของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ทั้งหมดสี่ชื่อเหมือนกันนะคะ โดยที่นักเรียนโยงเส้นนะคะว่าวัสดุภาพด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นชื่อวัสดุอุปกรณ์อะไรนะคะ เช่น ไม้กวาดดอกหญ้าภาพแรกนะคะ ก็โยงมาตรงคำว่าไม้กวาดดอกหญ้า เสร็จแล้วชื่อวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อย ก็จะมีวิธีการใช้งานจะอยู่ด้านขวามือสุดนะคะ ใช้ตักฝุ่นละอองหรือเศษผงไปทิ้งในถังขยะ ใช้รองรับขยะต่างๆภายในบ้านนะคะ แล้วก็จะมีข้อความก็คือใช้กวาดพื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ส่วนสุดท้ายใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบนะคะ ก็จะมีในส่วนของจุดให้เหมือนกันนะคะ เมื่อนักเรียนโยงเส้นจากภาพมาชื่อวัสดุอุปกรณ์แล้ว เราก็จะโยงต่อวิธีการใช้งานนะคะ สิ่งแรกที่เราโยงภาพแรกก็คือไม้กวาดดอกหญ้า เรามาโยงต่อเลย ไม้กวาดดอกหญ้าใช้สำหรับกวาดพื้นกระเบื้องและพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบแบบนี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะคะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างนะคะ ก็คือช่องวงกลมนี้นะคะ ของข้อความที่เป็นการกวาดพื้นบ้านที่ถูกต้องนะคะ เริ่มจากสตาร์ทนะคะ ก็คือการกวาดฝุ่นผงบนพื้น เริ่มจากมุมห้องกวาดไปในทางเดียวกัน รวมฝุ่นผงเป็นกองเดียวนะคะ ข้อนี้เป็นการกวาดพื้นบ้านที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้าถูกต้องนักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูก แต่ถ้าไม่ถูกต้องนักเรียนก็เว้นไว้นะคะ แล้วนักเรียนดูตามลูกศรนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงลูกศรอันสุดท้ายนะคะ ทำไปจนครบนะคะ ถึงข้อความสุดท้ายเลย ก็จะเป็นอันเสร็จในหน้าที่เก้าค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบหกนะคะ เขาให้นักเรียนแบ่งกลุ่มร่วมกันนะคะ แต่ว่าเราติดตามสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ โดยปฏิบัติตามอยู่ที่บ้าน เรียนที่บ้านใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราขีดตรงคำว่าแบ่งกลุ่มร่วมกันออกค่ะ แล้วเราก็จะมาเป็นทำที่บ้านนะคะ ทำที่บ้านนะคะ ของตัวนักเรียนเอง ล้างทำความสะอาดอุปกรณ์ เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร แล้วบันทึกผลลงในแบบบันทึก โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลมนี้นะคะ ช่องวงรีนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง การทำความสะอาดจานชามถ้วยและช้อนส้อม ผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนก็เลือกดูนะคะ ทำให้ครบทุกข้อนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าคำตอบที่สรุปความรู้เรื่องการกวาดบ้านและการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารได้ถูกต้องนะคะ ก็จะมีสองข้อความนี้นะคะ นักเรียนเลือกดูสิคะว่าข้อความไหนถูกต้องบ้างนะคะ ก็คือมีอยู่ข้อความเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ สิบแปด และ สิบ เก้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้ครูปูสอนจบแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องการแต่งตัวมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนแต่งตัวมาโรงเรียนเองได้หรือเปล่านะคะ ก็คือเราจะต้องสวมชุดชั้นในก่อนนะคะ แล้วก็สวมเสื้อติดกระดุมให้เรียบร้อย ส่วนนักเรียนชาย สวมกางเกง นำชายเสื้อเข้าไปในกางเกง แล้วคาดเข็มขัดนะคะ ส่วนนักเรียนหญิงก็สวมกระโปรง และสุดท้าย ยังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ หวีผม ตรวจดูความเรียบร้อยของตนเอง สุดท้ายจริงๆเลยก็คือ สวม ถุงเท้า รองเท้านะคะ นักเรียนชายผูกเชือกรองเท้าก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็คือเป็นการสรุปในเรื่องของ การแต่งตัวไปโรงเรียนเองนั่นเอง วันนี้ ครูปู สอนมาจบแล้วนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอบอกว่าสวัสดีค่ะ